มายไลฟ์ คอฟฟี่ กาแฟควบคุมน้ำหนักสูตรไร้น้ำตาล มีคุณประโยชน์ สิบห้า ชนิด fifteen in one สารคุณประโยชน์มี สาม กลุ่มใหญ่ๆ ด้านสุขภาพ ด้านผิวพรรณ ด้านควบคุมน้ำหนัก ด้านสุขภาพ สารสกัดจากโสม ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด หรือเพิ่มความต้านทานในโรคมะเร็ง ป้องกันภาวะเบาหวาน สารสกัดจากขิง ช่วยบำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอล ด้านผิวพรรณ สารสกัดจากคอลลาเจน จากปลาทะเลน้ำลึก ช่วยลดริ้วรอย ช่วยกระชับผิว สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยให้ผิวดูสดใสมีน้ำมีนวล สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ วิตามินซีที่มีระดับสูง บำรุงสายตา ด้านควบคุมน้ำหนัก สารสกัดจากแอลคาร์นิทีน เผาผลาญไขมัน รูปร่างกระชับสัดส่วน สารสกัดจากถั่วขาว บล็อกแป้งและน้ำตาลไม่ให้ซึมเข้าร่างกาย น้ำหนักลดโดยไม่ต้องอดอาหาร สารสกัดจากไฟเบอร์ ช่วยระบบขับถ่ายทำงานได้ง่ายขึ้น อิ่มอาหารเร็วขึ้น กาแฟ มายไลฟ์ ใช้ซูคราโรสให้ความหวานแทนน้ำตาล คนที่เป็นโรคเบาหวานรับประทานได้ จุดเด่นของกาแฟ มายไลฟ์ กาแฟเกรดพรีเมียมอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รสชาติเข้มหอมกว่ากาแฟทั่วไป ทานควบคุมน้ำหนัก ก่อนอาหาร สิบห้าถึงสามสิบ นาที ปริมาณ ยี่สิบ กรัมต่อซอง หนึ่งกล่องมี สิบสอง ซอง กาแฟ มายไลฟ์ ล็อกหุ่นสวยด้วยตัวคุณเอง <laughs>